สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Monster Ecology โดยปกติแล้วเราจะพบกันในทุกวันศุกร์นะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยมอนสเตอร์ที่เราจะนำมาทำความรู้จักกันนั้นไม่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ทว่าจะมาเป็นคู่ มอนสเตอร์ตัวนั้นก็คือสายพันธุ์สัตว์เขี้ยวแห่ง Monster Hunter Frontier G2 Lolo Gougarf และ Ray Gougarf นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ พูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook และสำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนช่องสามารถที่จะสมัครสมาชิกเข้ามากันได้นะครับ และเรื่องราวของ Lolo Gougarf และ Ray Gougarf นั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ มอนสเตอร์ทั้งสองนั้นนะครับผมจะเป็นสายพันธุ์สัตว์เขี้ยวขนาดใหญ่ที่เพิ่งจะถูกค้นพบในหุบเขาลึกนะครับ พวกมันจะถูกจำแนกเป็นสายพันธุ์สัตว์เขี้ยวโดยจากการพิจารณาจากโครงกระดูกของพวกมัน พวกมันนั้นนะฮะจะมีแขนขาที่พัฒนาแล้วและยังมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเอามากๆ นอกจากนั้นนะครับผมพวกมันเนี่ยจะมีบุคลิกที่ดูจะชื่นชอบการต่อสู้มากอีกด้วย ซึ่งก็เชื่อกันว่านะครับพวกมันนั้นเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้ชิดกับราชสีห์ทองคำราชันนั่นเอง ซึ่งราชันนะคะก็ปรากฏตัวอยู่ในบริเวณแถบนั้นอีกด้วยนะครับ พวกมันนั้นจะมีลายสีดำอยู่บนบริเวณขนส่วนที่เป็นสีขาว นอกจากนี้พวกมันก็ยังมีขนสีแดงสดและสีน้ำเงินรวมอยู่ด้วยกันอีกด้วย ซึ่งการตั้งชื่อของพวกมันนั้นได้มีการตั้งชื่อจากการแบ่งแยกจากสีขนบนตัวของพวกมันนั่นเอง โดยที่ตัวที่มีขนสีแดงขาวนั้นจะมีชื่อว่า Lolo Gougarf หรือว่าสัตว์นักสู้สีแดง และตัวที่มีขนสีน้ำเงินเข้มกับดำนั้นจะมีชื่อว่า Ray Gougarf หรือว่าสัตว์นักสู้สีน้ำเงินนั่นเอง พื้นฐานทางร่างกายของทั้งสองตัวนั้นไม่แตกต่างกันมากนัก ถึงแม้ว่าพวกมันจะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ แต่ขนาดของร่างกายของพวกมันเนี่ยก็จัดว่าเล็กกว่าสายพันธุ์อื่นๆ แต่เพื่อทดแทนขนาดร่างกายที่เล็กกว่าของพวกมันนั้น พวกมันจึงมีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แขนที่แข็งแรงและได้รับการพัฒนามาเป็นอย่างดีของพวกมันนั้นมีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก พวกมันสามารถที่จะยกก้อนหินที่ใหญ่กว่าตัวของมันเองได้อย่างสบาย หางหนาของมันที่ถูกปกคลุมไปด้วยขนอันนุ่มฟูนั้นจะทำหน้าที่รองรับทั้งตัวเอาไว้ ซึ่งจะช่วยทำให้มันสามารถโจมตีด้วยท่าต่างๆ เช่นการ drop kick หรือว่า backdrop ได้ นอกจากนี้พวกมันยังสามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนกับการใช้ศิลปะการต่อสู้ในการโจมตี โดยพื้นฐานแล้วพวกมันจะค่อนข้างสุขุมและไม่โกรธง่าย แต่เมื่อมันอยู่พร้อมกันทั้งสองตัวบุคลิกของพวกมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นการกระหายในการต่อสู้ทันที ซึ่งว่ากันว่านี่เป็นผลมาจากการปลุกสัญชาตญาณการต่อสู้ร่วมกันที่ถูกซ่อนเอาไว้ภายในตัวของพวกมันนั่นเอง เทคนิคการต่อสู้ของพวกมันทั้งสองนั้นจะมีความหลากหลาย ซึ่งถือได้ว่าพวกมันสามารถที่จะต่อสู้ร่วมกันได้ดีที่สุดในบรรดาเหล่ามอนสเตอร์ทั้งหมด ซึ่งการประสานงานของพวกมันนั้นเนี่ยสามารถเรียกได้ว่าแทบจะหายใจเป็นจังหวะเดียวกันเลยก็ว่าได้ เมื่อพวกมันเริ่มโกรธนั้นแผงคอจะขยายใหญ่ขึ้นจนยื่นออกมาจากบริเวณหัวของมัน และทันทีที่มีตัวหนึ่งโกรธอีกตัวหนึ่งก็จะเข้าสู่สภาวะเดียวกันภายในทันที สำหรับโกกัฟนั้นสีของขนของมันเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่เอาไว้ใช้บ่งบอกว่ามันเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย ซึ่งทั้งสองตัวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้เพียงแต่ว่าสีขนต่างกันเท่านั้นเอง ซึ่งทางนักวิชาการได้คิดว่าสีขนของพวกมันที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยน่าจะเกิดมาจากยีนเด่นและยีนด้อยของพวกมัน ขนของพวกมันนั้นมีคุณสมบัติเหมือนกับลวดและสามารถนำไฟฟ้าได้ดี ขนสีแดงและขนสีน้ำเงินของพวกมันนั้นมีความแตกต่างกันในเรื่องของการกักเก็บประจุไฟฟ้าและยังสามารถที่จะดูดเข้าหากันได้เหมือนกับขั้วแม่เหล็ก ซึ่งพวกโกกัฟก็สามารถที่จะจับตัวเหยื่อเอาไว้ได้ด้วยแรงแม่เหล็กนี้ การค้นพบโกกัฟครั้งแรกนั้นมาจากการที่มีรายงานออกมาว่ามีมอนสเตอร์2ตัวกำลังอาละวาดอยู่ในหุบเขาลึก แต่ทว่าจากการสืบสวนโดยละเอียดในภายหลังนั้นได้ทราบว่าจริงๆแล้วโกกัฟทั้งสองนั้นไม่ได้ทำการอาละวาดและทำลายสภาพแวดล้อมพื้นที่ในแถบนั้นแต่ทั้งสองนั้นเพียงแค่กำลังเล่นกันอยู่เท่านั้นเอง แต่ด้วยความรุนแรงจากการเล่นกันของโกกัฟทั้งสองนั้นรุนแรงจนก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อสภาพพื้นที่โดยรอบ ดังนั้นทางสมาคมนักล่าจึงรีบทำการจัดการกับพวกมันโดยด่วน แต่ถึงอย่างไรก็ตามความยากในการล่าของพวกมันนั้นก็ค่อนข้างที่จะสูงมากเนื่องจากพวกมันจะทำการปรากฏตัวเป็นคู่เสมอ โกกัฟนั้นนะครับผมนอกจากจะมีสีขนที่แตกต่างกันแล้วยังมีใบหน้าที่แตกต่างกันเล็กน้อยอีกด้วยนะครับสำหรับเรนั้นเนี่ยจะมีจมูกที่ยื่นออกมาซึ่งดูคล้ายกับพวกสุนัขนะฮะแต่สำหรับโรโรแล้วเนี่ยจะดูคล้ายกับกอริลลาซะมากกว่า ดังนั้นคำจำกัดความของทั้งสองนะฮะจึงถูกกล่าวว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างคล้ายกับลิงยักษ์แต่ทว่ามีใบหน้าเป็นสุนัขนั่นเองนะครับ อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะฮะว่าทั้งสองก็คือโกกัฟเหมือนกันนะครับและไม่ได้ถูกทำการแยกสีตามเพศของพวกมัน ซึ่งสีขนที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยเกิดจากลักษณะของยีนเด่นและก็ยีนด้อยนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่มีข้อสรุปว่าขนสีไหนที่เป็นยีนเด่นหรือว่ายีนด้อยกันแน่นะครับ นอกจากนี้นะฮะโกกัฟเองเนี่ยก็ยังเป็นมอนสเตอร์ที่ใช้แรงแม่เหล็กในการต่อสู้คล้ายกับรูโคดิโอราด้วยนะครับผมจะต่างกันก็ตรงที่โกกัฟนั้นเนี่ยจะมีความเด่นกว่าตรงที่ว่าจะต้องใช้กันเป็นคู่นะฮะ อีกทั้งสีแดงและสีน้ำเงินเองเนี่ยก็ยังเป็นสีตัวแทนของแม่เหล็กขั้วเหนือและก็แม่เหล็กขั้วใต้อีกด้วยนะครับ Lolo Gougarf นั้นนะฮะจะมีจุดอ่อนเป็นน้ำนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยที่ Ray Gougarf นั้นเนี่ยจุดอ่อนของมันจะเป็นไฟนะครับดังนั้นเนี่ยการต่อสู้กับพวกมันจึงค่อนข้างที่จะลำบากเพราะเนื่องจากว่าจะต้องทำการเอาอาวุธธาตุเข้าไปถึง2ชนิดนั่นเองครับ สำหรับท่าการโจมตีของทั้งสองนั้นนะฮะส่วนใหญ่จะมาจากท่าที่ใช้ในการแข่งขันมวยปล้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่า Giant Swing ที่มันจะเหวี่ยงอีกตัวเพื่อให้ไปโจมตีใส่ศัตรูนะครับการใช้ท่า Elbow Drop Cross Bomber Backdrop Lariat อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งจากความคิดผมแล้วเนี่ยถ้าพวกมันมีลักษณะส่วนหัวเหมือนกับว่าพวกมันกำลังใส่หน้ากากนักมวยปล้ำอยู่เนี่ยก็น่าจะเข้ากันดีกับลักษณะการต่อสู้ของพวกนี้ดีนะครับ สำหรับโกกัฟนั้นนะครับผมจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีคอนเซปต์เป็นมอนสเตอร์ที่เป็นนักมวยปล้ำอาชีพนะครับโดย keyword ของมันนั้นเนี่ยก็คือนักมวยปล้ำการแข่งขันแบบ tag team และพลังแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะพวกมันยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังการ์ตูนมวยปล้ำชื่อดังของทางญี่ปุ่นอย่างคินิคุแมนนั่นเองนะครับผม โดยพวกมันนั้นเนี่ยถูกออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเนปจูนแมนและก็บิ๊กเดอะบูชิโดนั่นเองนะครับ ชื่อของพวกโกกัฟนั้นนะครับผมจะมีที่มามาจากกามสุนัขที่แข็งแกร่งในตำนานนอร์สนะครับ ส่วนคำว่าโลโลและก็เรนั้นเนี่ยเชื่อว่ามาจากโรมูลุสและก็เรมุสสองพี่น้องแห่งโรมที่ถูกเลี้ยงดูโดยหมาป่านั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าชุดเกราะและอาวุธที่ได้จากโกกัฟนั้นเนี่ยจะมีการดีไซน์โดยมีแรงบันดาลใจมาจากชุดของทหารโรมันนั่นเองนะครับ และเรื่องราวของสัตว์นักสู้ Lolo Gougarf และ Ray Gougarf ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับ Monster Ecology ตัวถัดไปนั้นอยากจะให้เป็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ